สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็มาถึงชั้น 4 แล้วนะครับของเกม Rockman เราก็เข้ามาถึงห้องหลอดแก้วได้แล้วนะครับ ก็ กำลังคิดว่าจะเข้าหลอดไหนดี เอาเป็นว่าเราเข้าเรียงไปเลยครับ เรียงไปเลยจากบนมาล่าง แล้วก็บนมาล่าง Needle Man ครับ ใช้ Gemini Laser เลย เราต้องสู้กับมันใหม่ทุกตัวนะครับ อุ้ย โดนแล้วไง เอา เชียร์แล้วเอ้ย เกือบไปครับเมื่อกี้ <laughs> Magnet Man ครับ มนุษย์แม่เหล็ก เราจะใช้ Spark Cannon Spark อะไรวะ Spark Flash หรือเปล่า ไม่รู้ ยิง ยิงไปก่อน เย้ย มันดูดเรา เอาแล้วเราจะเข้าให้มันดูดทำไมวะ ไปต่อครับ เราไม่ช้า เราจะใช้ งูสู้ครับ เราใช้ปืนธรรมดาสู้คงไม่ไหว เอา จี้เลยครับ จี้มัน นี่ ตัวต่อไปเลยครับ เราจะใช้ Magnet Missile ครับ ชัวเข้าให้ ชัว ชัวนี่ เย้ย ตัวต่อไปครับ Top Man ใช้ Hard Man นี่นะครับ นี่ จอเลย จอ เอา เอา เอ้ย เรียกชื่อไม่ถูกครับ ก็เลยเรียกชื่อเจ้าของความสามารถเลยแล้วกัน อย่างนี้เราจะใช้ Needle Man ครับ โอ้ย รอแล้ว นี่ ปั๊บ Spark Man เราจะใช้ความสามารถของ Shadow Man นะครับ Shadow Blade เฮ้ย Shadow Blade สิไม่ใช่หมาบิน ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย ปั่นเลยมา เฮ้ย นี่ <laughs> เปลี่ยนเป็น Top Man เลยครับ รู้เลยไอ้ตัวต่อไปมันต้อง Shadow Man แน่ๆ เหลือมันอยู่ตัวเดียว นั่นไง ปัน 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 เฮ้ย ปัน นี่ เมื่อกี้ก็หวิดไปแล้วครับ หวิดตายแล้วเมื่อกี้ แมกเนตแมนครับ เราก็จะถึงหัวหน้าใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่จริงหรือเปล่า มาดูกันครับ อะไรเอ่ย ก็เล็กก็เอา ไปเลยครับ ขอเปลี่ยนเป็นฮาร์ดแมนก่อนครับ สาเหตุที่เลือกฮาร์ดแมนนะครับ ก็เพราะว่ามันทำ damage ได้สูงสุดแล้วมั้งครับ แล้วมันก็ยังพอบังคับทิศทางได้ด้วย เพราะว่าหัวหน้าด่านนี้เราจะต้องยิง อะไรวะ เนี่ยครับ ยิงไอ้ที่ห้อยตองแต่งอยู่ใต้ท้องครับ ปืนมั้งครับ เราจะบินกันแล้วครับ ไปเด็ดหัวมัน นั่นนะครับ อยู่ข้างบน เราจะอาศัยจังหวะตรงที่มันนั่นนะครับ เคลื่อนที่มาทางนี้ เราก็ยิงรวดๆอย่างนี้เลย ฮ่าฮ่าชนะแล้วครับ ขอเข้ามา กูขอโทษนะ ไม่ใช่ อ้าว ตัวปลอมครับ เฮ้ย มีการหนีด้วย ไม่ธรรมดาเว้ยไอ้คนนี้ เอาละครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องมาสนแล้วครับของ เราจะจบเกมทั้งที โอ้โห เป็นหุ่นยนต์ที่หน้าตาบ้องแบวมาก <laughs> อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ มาแล้วครับ ไอ้นี่นะครับตัวจริง เราต้องขึ้นมือไป อย่าโดนเล็บมันเชียวนะครับ โดนเล็บนี่คือตายทันทีครับ เราต้องใช้งูครับ ใช้งูในการหย่อนเข้าไป ไม่ใช่เราขึ้นไปเหยียบมันแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับ เราต้องกระโดดแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ เราโดดไปเหยียบ เราไปเหยียบบนหัวมันเราตายนะครับ เหมือนการกระโดดเข้าหาหนามตัวชัดนะครับ โอ้ย ตกแล้ว เฮ้ย ขึ้นมือครับ ขึ้นมือ เอ้ย ไอ้แม่งบ้า เอาไงวะ เอาไง ต้องรอจังหวะครับในการให้มันปล่อย อะไรของมันก็ไม่รู้ ปล่อยเสลดของมันไปก่อน แล้วเราก็ค่อยขึ้นไปครับ นี่ เอาละครับ เอ้ย อีกครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียว นี่ ขอขมาครับ ขอโทษ <laughs> อันนี้ขอโทษจริงครับ มันไม่ปลอมแล้วแหละ กูผิดไปแล้ว ทำนองนี้ครับ แมะ อ้าว กรรมตามสนอง เราก็โดนด้วย เอ้ยอ่านไม่ออกครับ บลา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 พูดอะไรวะ <laughs> เอ้ย จบเกมแล้วครับ เหมือนว่ามันพูดถึงหมายเลขศูนย์อยู่ โอ้ มันเป็นนี่ข้างล่างเป็นรายชื่อของหมายเลข ที่น่าจะอยู่ในภาคหนึ่งมั้งครับ รู้สึกว่าใช่เพราะว่าจำไอเฟแมนได้ อืม มีผู้หญิงด้วยไม่อยากจะรู้มาก่อน และนี่ครับหมายเลขหนึ่งเรานั่นเอง หมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์เท่มากมีแว่นด้วย อย่า ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมัน UFO นี่ว่ะ จบแล้วครับสำหรับเกม Rockman 3 เล่นกันมาตั้งนานแล้วนะครับ 6 วิดีโอด้วยกัน <laughs> เออ ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็ จบโดยบริบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเครดิตนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้อง ลาก่อนนะครับ มีโอกาสก็จะลองเล่นภาคอื่นดู ตอนนี้ก็สวัสดีครับ